สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาวันที่วันที่สี่ของ Covid Day นะฮะที่ต้อง work from home อยู่บ้านพักอยู่บ้านนั่นเองตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบนี่น้องก็นอนอยู่แหละแต่มี โทรศัพท์มามีภารกิจเร่งด่วนนิดหน่อยต้องออกไปทำวันนี้ว่าจะตัดผมแต่คงไม่ไปร้านแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นคนตัดผมให้ผม แฮ่ กลับมาบ้านแล้วนะครับทุกคน เที่ยงพอดี ที่บ้านทำผัดซีอิ๊วและออม นั่งข้างล่างกัน
อ่า
เดี๋ยวกางโต๊ะญี่ปุ่นให้ เดี๋ยวว่าจะตัดผม ไปร้านไม่ได้เดี๋ยว
ให้ฉันบ้าง
คุณหลูเขาบอกว่า
ใจ
เขาตัดได้ ตัดได้จริงเหรอ โอ้
ตัดได้นะตัดได้
เดี๋ยวไปดูกัน ช่างคะเอากลางๆนะคะเหมือนสนุกอะเหมือนสนุกกับเราอะ
สิงสิงสิงโสดโสดโสดสิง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 ว่าท่านมีไผมา วัน
แฟนตัดผมให้นี่ก็เป็นคอนเทนต์ได้ใช่ไหม
โอเคเสร็จละ
แม่ดูให้หน่อยมันบอกเสร็จแล้ว
อ่าให้พ่อดู
พ่อตัดเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไร
ไปเอาน้ำกัน ครับก็ปิดคลิปประจำวันคอนเทนต์เริ่มเหลือน้อยงานเริ่มหมดคนเริ่มว่างเข้าออกล้างมือเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไรเข้าวันที่ก็เท่านี้ก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่